อ่างทอง จังหวัดที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์แห่งวัฒนธรรม ความเจริญทางเศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน จังหวัดอ่างทองตั้งอยู่ในภาคกลางของประเทศไทย ลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม เหมาะแก่การเพาะปลูกโดยเฉพาะการปลูกข้าว อ่างทองแบ่งการปกครองออกเป็นเจ็ดอำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองอ่างทอง อำเภอไชโย อำเภอป่าโมก อำเภอวิเศษชัยชาญ อำเภอสามโก้ อำเภอโพธิ์ทอง และอำเภอแสวงหา มีประชากรทั้งหมด สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง คน เศรษฐกิจของจังหวัดอ่างทองเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยมีรายได้ต่อหัวประชากรอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่ร้อยหกสิบเก้า บาทต่อปี และมูลค่าการผลิตรวมกว่า สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ทำเนียบผู้บริหารภายใต้การนำของนายชวนินทร์ วงศ์สถิตจิรการ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง และหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดอ่างทอง การดำเนินงานภายใต้นโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สรุปตามสถานการณ์ด้านแรงงานดังนี้ ข้อมูลพื้นฐานจังหวัด หลักประกันทางสังคมเด่น เน้นทักษะทันสมัย คนไทยมีงานทำ สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย และเศรษฐกิจแรงงานไทยมั่นคง มีจำนวนโครงการตามประเด็นการตรวจราชการทั้งหมด ยี่สิบ โครงการ โดยแบ่งเป็น นโยบายหลักประกันทางสังคมเด่น สิบเอ็ด โครงการ นโยบายเน้นทักษะทันสมัย สี่ โครงการ นโยบายคนไทยมีงานทำ สี่ โครงการ นโยบายสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย หนึ่ง โครงการ นโยบายหลักประกันทางสังคมเด่น โครงการยกระดับเพื่อขับเคลื่อนกลไกเชิงนโยบายในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ไปสู่การปฏิบัติ เป้าหมาย สิบสอง แห่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย เบิกจ่ายได้ร้อยละร้อยโครงการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว เป้าหมาย สามร้อย คน ห้าสิบ แห่ง ผลการดำเนินงาน สองร้อยเก้าสิบแปด คน ยี่สิบสาม แห่ง เบิกจ่ายได้ร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดสองโครงการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน เป้าหมาย สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คน เบิกจ่ายได้ร้อยละร้อยกิจกรรมตรวจสถานประกอบกิจการที่เสี่ยงต่อการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ แรงงานขัดหนี้ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน เป้าหมาย ห้า แห่ง สามสิบ คน ผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย เบิกจ่ายได้ร้อยละร้อย กิจกรรมตรวจแรงงานในระบบ เป้าหมาย หนึ่งร้อย แห่ง หนึ่งหมื่น คน ผลการดำเนินงาน สี่สิบหก แห่ง สี่พันห้าร้อยยี่สิบสาม คน หรือร้อยละ แปดสิบหกจุดเจ็ดเก้า ของเป้าหมายปัจจุบัน เบิกจ่ายได้ร้อยละ แปดสิบหกจุดเจ็ดเก้า กิจกรรมส่งเสริมความรู้สถานประกอบกิจการด้านแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี เพื่อนำไปใช้ในการบริหารกิจการธุรกิจเป้าหมาย สามสิบหก แห่ง ผลการดำเนินงาน สิบแปด แห่ง เบิกจ่ายได้ร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม โครงการสำรวจข้อมูลค่าใช้จ่ายที่จำเป็นของแรงงานทั่วไปแรกเข้าทำงานในภาคอุตสาหกรรม เป้าหมาย เก้าสิบหก แห่ง ผลการดำเนินงานอยู่ระหว่างดำเนินการ ลูกจ้างผู้ประกันตนมีสิทธิได้รับความคุ้มครองภายใต้กฎหมายประกันสังคม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ที่ให้บริการได้รับความคุ้มครอง หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบหก คน ผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย เบิกจ่ายได้ร้อยละ สี่สิบสี่จุดหกสี่ แรงงานนอกระบบผู้มีสิทธิได้สมัครเข้าสู่ความคุ้มครองภายใต้กฎหมายประกันสังคม เป้าหมายผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่ให้บริการได้รับความคุ้มครอง แปดหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบสี่ คน ผลการดำเนินงาน แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คน เบิกจ่ายได้ร้อยละ สี่สิบสี่จุดหกสี่ ประกันสังคมเยี่ยมผู้ทุพพลภาพ ผู้ประกันตนเจ็บป่วยในสถานพยาบาล หรือผู้ป่วยหลังภาวะวิกฤต เป้าหมายได้รับการเยี่ยมเยียน สามร้อยยี่สิบสี่ คน ผลการดำเนินงาน แปดสิบสี่ คน เบิกจ่ายได้ร้อยละร้อย โครงการออกหน่วยเคลื่อนที่แบบเบ็ดเสร็จ Service Delivery Unit เป้าหมาย หนึ่งพันหกร้อย คน ผลการดำเนินงาน เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คน เบิกจ่ายได้ร้อยละ สามสิบสี่จุดศูนย์แปด นโยบายเน้นทักษะทันสมัย โครงการพัฒนาศักยภาพแรงงานเพื่อรองรับการจ่ายค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงาน เป้าหมาย ห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบเอ็ด คน เบิกจ่ายได้ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งสี่ โครงการเพิ่มทักษะแรงงานอิสระและกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ เป้าหมาย สี่ร้อย คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เบิกจ่ายได้ร้อยละ สิบหกจุดห้าสาม โครงการพลิกโฉมผลิตภาพแรงงานไทย เป้าหมาย ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย เบิกจ่ายได้ร้อยละ หกสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด นโยบายคนไทยมีงานทำ โครงการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน กิจกรรมย่อยที่หนึ่ง เป้าหมาย ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย เบิกจ่ายได้ร้อยละร้อย กิจกรรมย่อยที่สอง แนะแนวอาชีพและส่งเสริมอาชีพ เป้าหมาย สิบ คน อยู่ระหว่างรอรับการจัดสรรงบประมาณ โครงการบริการจัดหางานและอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำมีอาชีพ เป้าหมาย สิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย เบิกจ่ายได้ร้อยละเจ็ดสิบเก้า โครงการขยายโอกาสการมีงานทำให้ผู้สูงอายุ กิจกรรมส่งเสริมการประกอบอาชีพให้ผู้สูงอายุ เป้าหมาย ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย เบิกจ่ายได้ร้อยละร้อย โครงการขยายโอกาสการมีงานทำให้ผู้สูงอายุ กิจกรรมส่งเสริมการมีงานทำของผู้สูงอายุ เป้าหมาย แปดสิบเก้า คน ผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย เบิกจ่ายได้ร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สาม โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการด้านแรงงานของบัณฑิตแรงงานในพื้นที่ กิจกรรมการจัดจ้างบัณฑิตแรงงาน ผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย กิจกรรมการให้บริการด้านแรงงานในพื้นที่ชุมชนโดยบัณฑิตแรงงาน ผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย กิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งกลุ่มอาชีพมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนโดยบัณฑิตแรงงาน อยู่ระหว่างดำเนินการ กิจกรรมเสริมสร้างความเข้มแข็งและสุขภาวะในการทำงานแก่แรงงานนอกระบบ ผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย กิจกรรมแรงงานเคลื่อนที่ให้บริการด้วยรอยยิ้มสู่ชุมชน ผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย กิจกรรมสำรวจข้อมูลด้านแรงงานในจังหวัด การขึ้นทะเบียนแรงงานอิสระ ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน นโยบายสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย โครงการ Safety Thailand เป้าหมาย หกสิบเก้า แห่ง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ คน ผลการดำเนินงาน สามสิบสอง แห่ง เจ็ดร้อยสิบสอง คน เบิกจ่ายได้ร้อยละ เก้าสิบสามจุดเก้าสี่ การตรวจติดตามป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงาน สำนักงานแรงงานจังหวัดอ่างทองประกอบด้วย การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพ และการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการด้านแรงงานในพื้นที่โดยบัณฑิตแรงงาน สำนักงานจัดหางานจังหวัดอ่างทอง ประกอบด้วย การควบคุมการเบิกจ่ายในการจัดโครงการฝึกอบรมและการใช้รถราชการ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอ่างทองประกอบด้วย โครงการเพิ่มทักษะแรงงานอิสระและกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทองประกอบด้วย การตรวจสถานประกอบกิจการที่เสี่ยงต่อการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ แรงงานขัดหนี้ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และการเก็บรักษาเงินของลูกจ้าง และการตรวจสอบข้อมูล บันทึกรับแจ้งพิเศษในการวินิจฉัยประโยชน์ทดแทน และการติดตามเร่งรัดหนี้เงินสมทบค้างชำระ การติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมของหน่วยงานและแยกรายหน่วยงานมีรายละเอียดดังนี้ การตรวจราชการแบบบูรณาการของผู้ตรวจราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเด็นการตรวจติดตามนโยบายเร่งด่วนและนโยบายสำคัญของรัฐบาล เรื่องการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้า การตรวจราชการกรณีพิเศษ โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า